กับแล้วผมกับกินตรังเนาะก็วันนี้ครับผมผ่านมาแถวเนี้ยหลายรอบแล้วก็เห็นมาหลายรอบแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสที่มามีโอกาสที่จะได้มาแล้ว ก็อยู่ที่ร้านชื่ออะไรวะเตี๋ยวยกขาเตี๋ยวยกขาเนี่ยคืออะไรง่ายๆก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ขาหมูแหละแต่ว่าอาจจะมองภาพก็ไม่ออกก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าก๋วยเตี๋ยวยกขาก๋วยเตี๋ยวยกขานั้นเป็นยังไงครับผมก็สั่งไว้แล้วมีแบบไซส์ธรรมดาไซส์หนึ่งแล้วก็เป็นไซส์พิเศษที่เดี๋ยวผมจะมากินกันให้ดูอีกไซส์หนึ่งก็ผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลย บางทีผมว่า เราอาจจะวู่วามเกินไปหน่อยนะทุกคนมาก็เนี่ยผมก็ที่สั่งมาก็จะเป็นชามใหญ่เนาะให้ดูชามใหญ่ก่อนว่าอันนี้มีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นเซ็ตหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็จะมีซี่โครงผมว่าผมต้องใช้สองช้อนป่ะ มีซี่โครง ใหญ่ๆนะหนึ่งซี่โครง นี่จะเป็นน่าจะเป็นเกาเหลาเนาะ โอเคเป็นเกาเหลา แล้วก็มีไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรเท้าหมู มีเท้าหมูคากิเออแล้วก็มีไอเนี้ย หนึ่งอีกหนึ่งชิ้น ชิ้นใหญ่ๆเลยก็อันนี้ก็คือเกาเหลาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทน่าจะกินได้แบบสองสามคนอะสี่สี่คนได้อะผมว่านะ แล้วก็อ่ะ เรามาดูธรรมดากันก่อนที่เราจะมากินโอ้โหหนักหนักนะ โอ้เป็นหลายโลอะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น แบบธรรมดาเนาะก็จะเป็นอันนี้เป็นเส้นเหลือง เส้นเหลืองขาหมูโอ้ยนี่เจ็ดสิบบาทนะดูเจ็ดสิบบาทดิ เยอะมากอะ ขอชิมหน่อยแล้วกันขอชิมแบบไม่ต้องปรุงนะ เดี๋ยวชิม เฮ้ยเข้มข้นใช้ได้เลยขอชิมตัวขาหมูก่อนเลยแล้วกันนะ โห กินชิ้นนี้ไปปุ๊บหมอถามแน่นอนเลยไปกินอะไรมา นี่ครับผม อืมเปื่อยกำลังดี แบบไม่ได้ละลายยุ่ยไปเลยแต่ว่า ยังมีสัมผัสให้เคี้ยวเนาะสำหรับหนังนะก็จะหนึบๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออ่ะ อันนี้ไม่ได้ปรุงเพิ่มอ่ะอร่อยยังครับยังกินถือว่ากินได้เลยแหละ อืม มาลองเส้นดูบ้างเลย เราสั่งด้วยราคาขาหมูนะใครสั่งอะ
ครับพี่เลี้ยงเขาให้เขาให้ฟรี
ให้ฟรี
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ เขาให้มาเนาะ
ร้านนี้ข้าวขาหมู
อันนี้เป็นข้าวขาหมูนะ เอาละ ตอนแรกก็คิดว่าเออจะหมดแหละแต่ว่าหมดด้วยว่าคราวนี้
ไม่น่าจะหมด
ไม่เป็นไรเราช่วยกินกันมีตากล้องอยู่ด้วย เส้นบะหมี่ไข่นะดึบกำลังดีอ่ะไหนๆข้าวขาหมูเขาก็มาแล้วขอกินข้าวขาหมูเลยแล้วกันโหนี่เขาก็จะมีอากาศดองมีผักเนาะขอกินแค่ข้าวกับน้ำราดเขาก่อน ข้าวน้ำราดโรยกระเทียมจบแล้วหมูก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันเนาะ นี่ เบิ่มเบิ่ม อืม รสชาติกำลังดีน้ำซุป มีน้ำซุปด้วย ขออนุญาต อุ้ย น้ำซุปก็คือ เป็นคล้ายๆน้ำราดตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องกินหน่อย อยากจะกินอะไร
ขออนุญาตเปิดไฟฮะ อ่านี่อันนี้ที่ผมสั่งบะหมี่มาเป็นเส้นบะหมี่เพราะว่าส่วนตัวชอบเส้นบะหมี่
อ่า
นะฮะเป็นเมื่อกี้พี่กินแล้วเป็นไง
ที่ชอบนะรสชาติแบบไม่ต้องปรุงละ
ชอบใช่ไหมอันดับแรก ขออ่าขอชิมน้ำ
อาจจะแบบว่าถ้ากินไปเรื่อยๆอาจจะต้องเติมน้ำส้มเติมอะไรนิดหน่อย
อ่าโอเคเอออืมอืมอืมรู้สึกงั้นเหมือนกันอ่ะขอชิมเส้นนะอันนี้ เส้นเหลือง
แต่น้ำซุปแบบกินได้เรื่อยๆเลย
เส้นดีมากเลยครับทุกคนเส้นนุ่มมากนะฮะก็เป็น feel แบบเหมือนที่พี่เหลียงกินเลยเป็น feel แบบแค่ว่าชุบไข่ใช่ไหมพี่ อืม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 
ลองกินลองกินตัวขาหมูดูดิ
นี่ผมผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มไงดีเพราะมันชิ้นใหญ่จริง อ่ะเราเริ่มจากส่วนนี้แล้วกันนะฮะ อ่านี่ โหแล้วแบบชิ้นอย่างนี้ ไม่ใช่เล็กๆนะ
ก็ชื่อเขาก็บอกแล้วว่ายกขา
ยกขาก็คือเสิร์ฟแบบยกขาจริงๆนี่อ่ะ ให้ดู
แล้วนี่เรากินกันเนี่ยโต๊ะเดียวเนี่ยก็เหมือนยกหมูมาตัวหนึ่งอะ
ดูชิ้นชิ้นหนานะชิ้นหนาเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทมาผมอ่ะต้องขอชิมก่อน
จริง
แน่นเนื้อแน่นมากหนังนุ่ม ฟิน คุ้ม อืม อ่ะเดี๋ยวชิมอันนี้คือเป็นเนื้อล้วน ไม่เหนียวเลย นิ่มมาก ละลายในปากเลย อ่ะนี่ขอชิม นี่ไข่ น้ำส้มอ่ะใช่ไหมพี่
อ่าน้ำส้มครับ
อ๋อเออใช่รู้สึกว่าขาหมูเนี่ยมันต้องกินคู่กับน้ำส้มนะมันถึงจะแบบลงตัว
คือถ้ากิน feel แบบเหมือน ซุปข้องคออย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้วแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
พี่ว่าถ้าสมมติว่าถ้ากินให้หมดอย่างเงี้ยพี่ว่าเติมน้ำส้มสักนิดหน่อยครับ
โอเคเติมไปสองช้อน
ขาหมูบูด
ไม่บูดดิพี่
เติมน้ำส้มขนาดนี้
โอเคแล้วก็เดี๋ยวนี่เราราดที่ขาหมูปึ๊บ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  อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะคนคน
โอเคขึ้นปะ
โอเค
เดี๋ยวลอง
พี่ลองชิม คือเหมือนเรากินข้าวขาหมูที่เป็นน้ำราดอ่ะ เหมือนไหม
เอออร่อยขึ้น
ใช่ใช่ใช่โคตรดีนี่แนะนำเลยถ้าจะกินอ่ะอันนี้คือไซส์ปกติเจ็ดสิบบาท น้ำส้มสองช้อน
อ่ะอันนี้ลองเทียบกันดูทุกคน ไซส์ปกติกับไอ้ร้อยที่มันมีสองร้อยเก้าสิบเก้าด้วยนะก็คือแต่ว่ามันต้องสั่งล่วงหน้าเนาะ
ใช่ใช่ ใช่มันต้องจองล่วงหน้านะครับ
แต่อันนี้ก็แบบขนาดร้อยเก้าเก้าดิโอ้โห จะกินกันหมดไหมเนี่ย
อ่ะอันนี้หนึ่งขา
อ่า
หนึ่งขาแล้วก็ในข้าวก็อีกหนึ่งขานะเราเกือบกินขาหมูหนึ่งตัวแล้ววันนี้
คือเราเกือบจะยกหมูหนึ่งตัว
ใช่เราเกือบ
ฉะนั้นเราต้องกินให้หมดนะ <laughs> ฉะนั้นเราต้องกินให้หมดนะ
หมดเลย ไปพี่ต้องดูแล้วถ้างั้น
โอเคงั้นงั้นอย่างนี้ดีกว่าเรา
ก่อน
ต้องกินหมี่พี่กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันกินไอ้นี่กันดีกว่า
ได้เอ้ยอ่าผมผมชิมข้าวเพิ่ม
เออยังไม่ได้กินข้าวเลย
ผมขออนุญาตยก ยกถ้วยนะเขายกขาผมยกถ้วย อ่ะนิดนึง สำหรับหนึ่งท่าน <laughs> โอเคเริ่มตรงนี้นี่ดูโอ้โหเอาน้ำราดเขาฉ่ำมาก
ครับจริงน้ำราดคือน้ำราดคือหวานเลยอะ
ครับ
หวานถูกใจสายเติมแน่
ผักกาดดอง จุๆฮะอ่ะผักกาดดองด้วย
โอเค แต่พี่รู้สึกพี่ชอบขาหมูของของข้าวนี่มากมันรู้สึกแบบเต็มปากเต็มคำใหญ่มากอะ
อร่อย อืมอืม
ใหญ่ใหญ่กว่าของบะหมี่อีกอะ
ใช่ คือมันเป็น feel เหมือน เรากินข้าวขาหมูนี่แหละแต่แค่แบบมันไฟใหญ่ขึ้นเนื้อแน่นขึ้น
ปกติข้าวขาหมูมันก็คือแบบแล่เนื้อขาหมูมาตบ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 แล้วก็
อืม
สับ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 ใช่ป่ะแต่นี่ก็คือยกมาทั้งขาให้เราหั่นกันเองอะ
อันนี้คือยกขามาตบหน้าลูกค้าเลย
เออ
อ๋อ อืม
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าว่าดูกันดีกว่าว่าไอ้สองชามเนี้ยมันจะหมดกันหรือเปล่าครับผมมา ตาลอยแล้ว โอเคก็หมดไปแล้วครับผมกับ ขาหมู ยกขาเกือบทั้งตัวที่เรากินกันไปครับผมก็เออเมื่อกี้ลืมรีวิวเกี่ยวกับซี่โครงเนาะซี่โครงอร่อยนะเว้ยก็คือแบบ เนื้อร่อนน่ะแบบว่า แบบเมื่อกี้เอาแค่ ช้อนอะผ่าแล้วก็เอาเป็นซี่มาแล้วก็ไปกินใน footage ที่เรากินโชว์ก็อาจจะมีให้เห็นกันแล้วว่าเราเป็นยังไงครับผมแล้วก็ โดยรวมแล้วผมชอบนะแต่ว่าคือถ้าเป็นน้ำซุปอะผมผมโอเคไว้แต่ว่าถ้ากินแบบขาหมูทั้งขาเนี่ยผมว่าเติมน้ำส้มเพื่อแบบว่าตัดความมันตัดความเลี่ยนหน่อยก็ก็น่าจะดีมากบะหมี่อร่อยข้าวอร่อยน้ำซุปอะไรอร่อยหมดแล้วก็ที่นี่มันมีพวกแคบหมูด้วยนะเผื่อแบบว่าคุณอยากจะเอาแบบน้ำซุปนี้แล้วก็กินกับแคบหมูอร่อยอร่อยก็ยังได้เฮ้ยตากล้องเป็นไงบ้างชอบอะไรบ้าง
ผมสั่งบะหมี่นะผมสั่งบะหมี่แต่ผมชอบข้าว คือ
เพราะว่าน้ำมันหวานใช่ไหม
ใช่ผมรู้สึกว่าผมอ่ะชอบชอบขาหมู texture ของ กับข้าวมากกว่าใช่กินกับข้าวอะมากกว่ามันอร่อยกว่ามัน อันเนี้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นซุปอ่ะ มันอาจจะดูเหลวไปนิดนึงแต่พอมันเป็นข้าวอ่ะมันพอดีเลย อาจอาจจะเป็นเพราะว่าผม อาจจะแบบชอบกินที่ไม่ได้น้ำเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือคลุกคลิกโอเคอันนี้ก็กำลังดีชอบข้าวส่วนตัวชอบข้าว ขาหมูก็โอเคนะเนื้อแน่น
ซี่โครงเป็นไงซี่โครงซี่โครง
หนัง โหซี่โครงนะอ่ะอันนี้สมมติกัดซี่โครงปุ๊บกัดเงี้ยเนื้อออกมาเลยคือนุคือนุ่มมากดีมากทุกคนอยากให้มาลองกันนะครับซี่โครงจัดสองเก้าเก้าไปเลยมาสักห้าคนนะครับ
แต่ว่าต้อง แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเอาสองเก้าเก้าเนี่ยก็คือต้องต้องมาจองก่อนนะ ก็อาจจะทักมาทางเพจเขาหรือว่ามาโทรมาล่วงหน้าก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยทิ้งรายละเอียดไว้ให้เนาะร้านนี้ก็อยู่แถวเขาเรียกว่าตรงไหนนะโรบินสันตรงข้ามบขสใหม่นะครับผมก็ถ้าขับมาทางโรบินสันเนี่ยก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาอ่ะอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเราแปะปักหมุดไว้เหมือนเดิมว่าร้านนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็อ่ะกินแล้วถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับอยากให้ผมกินเมนูอะไรลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรในช่องนี้ก็ลองพิมพ์กันมาได้ครับผมยังไงก็อย่าลืมครับผม <laughs> ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกินให้อร่อยครับไป